วันนี้ ก็จะมาทำ เขาเรียกว่า ผสม เชื้อเห็ดนะครับผม เชื้อเห็ดเราได้เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนมาแล้วก็ มาแกะครับ แกะออกแบบนี้นะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าหน้านะครับ หรือว่าโครงของพัดลมนะครับ พัดลมแบบนี้นะครับ โทษทีนะครับ คือ ถ่ายคนเดียว ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ครับ แล้วก็นำเชื้อนะครับ มาขูดนะครับ ขูด อย่างนี้นะครับ ส่วนใครที่ จะใช้สว่านก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สว่านนะครับ เพราะว่าการใช้สว่านมันจะทำให้เชื้อเห็ดของเราที่ ได้มานั้น มันจะละเอียดเกินไปนะครับ เชื้อเห็ดอาจจะ แตกละเอียดเกินนะครับ แต่ทีนี้ แต่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าใครนะครับ ที่จะใช้ สว่านก็ได้ แต่ผมใช้แบบนี้นะครับ ใช้เห็ดของเรามันจะ โอเคกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขูดนะครับ เชื้อเห็ดที่ผมใช้นะครับ1ชั้นผมจะใช้อยู่ประมาณ6ก้อนนะครับ ก็ ความยาวก็ประมาณ10เมตรนะครับ9เมตร10เมตรก็ใช้อยู่ประมาณ6ก้อน ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะผสมเหยื่อให้ดูนะครับผม พอเราได้เชื้อเห็ดแบบนี้แล้วนะครับ ที่เราขูดให้มันละเอียดแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาผสม สิ่งที่เราผสมตอนนะครับมันก็จะมี หัวอาหารเสริมของเห็ดนะครับ ถุงหนึ่งเราใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่งเราก็ใช้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ปุ๋ยเงินล้านนะครับ ปุ๋ยเงินล้าน ใช้1แก้วนะครับ แล้วก็ฮอร์โมน ไข่ผสมนะครับ2ฝานะครับผม นะครับ นะมาผสมกันเลย มือเดียวนะครับ ใช้มือเดียวก็เลย นั้นนิดนึงผมผสมให้ดูนะครับผม ครับ เราก็โรยครับโรยปุ๋ยครับนี่คือปุ๋ยเห็ดเงินล้านนะครับ ปุ๋ยเห็ดเงินล้านนะครับ ใช้ไป1แก้วนะครับ โรยอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ หัวอาหารเห็ดนะครับ ใช้ครึ่งถุงนะครับ ใช้ครึ่งถุงโรยไปเลยครับ โรย ให้ทั่วนะครับ ถุงหนึ่งจะใช้อยู่สองชั้นนะครับ ถุงหนึ่งใช้2ชั้น นะครับ แล้วก็แป้งนะครับ แป้งก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ แป้งข้าวเหนียว ครับ ครับ แป้ง แล้วก็ ฮอร์โมนไข่นะครับ ฮอร์โมนไข่เราใช้ 2 ฝานะครับ 1 ฝานะครับ โรยนะครับ โรยให้ทั่วนะครับ ครับ ก็โรยให้ทั่ว นี่ครับ อาหารเรามีแค่นี้ครับ ในการผสมนะครับ เราก็จะมีแค่ฮอร์โมนไข่ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ อาหาร เสริมนะครับ หัวอาหารเสริมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ใช้แล้วก็ ปุ๋ยเห็ดเงินล้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้านะครับ แล้วก็ ให้เข้ากันดีนะครับ คลุกเคล้านะครับ ขอโทษอีกทีนะครับ คือใช้มือ เดียวนะครับ ถ้าไม่มีใครถ่ายให้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ นำไปหว่านนะครับ ขยี้ให้เข้ากันดีๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็นำไปหว่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การผสม อาหารหรือว่าหัวเชื้อเห็ดของทางฟาร์มการวีฟาร์มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำอยู่ ทุกทีนะครับ ทุกครั้งนะครับ จะประมาณนี้ ในส่วนในเรื่องเชื้อเห็ดนะครับ จะเป็น ลักษณะของใครหรือว่าของ ทางไหนก็เหมือนกันนะครับ ในการที่เราจะทำ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าใครมี สูตรที่ดีกว่านี้ก็มา คุยกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ที่ผมทำก็ทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ ส่วนใครที่จะปั่นก็ไม่ได้ว่านะครับ ว่าไม่ได้ว่านะครับเรื่องปั่น แต่ที่ผม ไม่ปั่นก็เพราะว่าผมเคยลองแล้วนะครับ สู้เราใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปั่นมันจะละเอียดเกินไปนะครับทำให้เห็ดมันขึ้น ช้านะครับ ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเชื้อเห็ดของเราด้วยนะครับ โอเค ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะ มี ประโยชน์ ต่อน้าๆนะครับ มือใหม่ ที่กำลังสนใจในการทำเห็ดฟางนะครับผม ขอบคุณที่กดรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม